เป็นอะไรเหรอ ยิ้มแป้นเลย โอ้โห บรรดาเพื่อนพ้องและน้องพี่ ต่างพากันมาชุมนุม มาหากันว่าตัวไหนเป็นตัวที่เจเทิลรักที่สุด อ้า ตัวนี้หรือเปล่านะ อ่ะตัวนี้หรือเปล่านะ อ่ะตัวนี้หรือเปล่านะ ตัวไหนหนอมีจะหานะใช่ไหม ใช่หรือไม่ใช่ วาย เออ นี่มันหน้าตาเหมือนกันหมดเลยอ่ะ มันเป็นแฝดกันหรือเปล่านะ ใช่ไหมตัวนี้ ว้ายหมี
ไม่ใช
เสือแก่
่
เสือแก่ผมงอกเอามา ตัวนี้คือ
พี่ชอบสามตัวนะ
เลี้ยงกันนี่ แฝดสาม
อันนี้หนูชอบ
สยามแฝดสาม
อันนี้ชอบ
ทำไมต้องชอบตัวนั้น อ่ะ เอาเลื่อนตั้งมันวางก่อน ให้มันนั่งสิลูก
มีสามแฝดได้ไงเนี่ย
ก็มีสามแฝด อ่ะเร็วๆตั้งมัน
อ่า
อ๋อหอ
อันนี้สามแฝดอยู่บนรถอยู่บ้านนี้แล้วอยู่บ้านลำลูกกา
ไหนนะ ไหนบ้านลำลูกกานะ
คอนโด คอนโดลำลูกกา รถ
<laughs> แล้วทำไมต้องมีสามที่ด้วยอ่ะ อธิบายถึงความเป็นตัวนี้กัน
พอดี พอดีว่าเมื่อก่อนหนูคิดว่าจะเตรียมไว้หลายๆบ้าน ไว้ก่อนทุกวันไงเผื่อไปไหนไง
แล้วทำไมต้องรักตัวนี้สุดล่ะ ถ้ามันก็มีอยู่ทุกที่นี่นะ
มันเป็นตัวที่หนูกอดมานานมากเลย
แล้วตัวนี้เอาตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วตัวนี้เป็นตัวที่เวลาเจเทิลไปไหน ก็จะได้ไปกับเจเทิลทุกที่เลย
อีกตัวนี้นะ
มันก็เลยเป็น
ตอนนี้
ไหนตัวไหนครับ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้มันมาที่หลังนี่มีจำได้ ตัวนี้มันคือเจ้า เจ้าอะไร
เพนกวิน
เพนกวิน เป็นตัวเบบี้ น้องจิ๋ว อ่ะ แล้วตัวไหนอีกตัวหนึ่งนะ
นี่
ว้าย ตัวนี้เป็นเจ้าเหี่ยว เจ้าเหี่ยว คือมันเหี่ยวมาก
เจ้าหมี เจ้าหมี
อธิบายถึงความเหี่ยวของมันให้ฟังก่อนว่ามันทำไมถึงเหี่ยวขนาดนี้ เฮ้ยมานั่งดีๆ
โอ้ หนูกอดเยอะมาเป็นปีอันนี้หนูกอดตั้งแต่ หนู
มาขึ้นมานั่งพูดดี
หนูกอด ตั้งแต่เด็กเหมือนกับตัวเสือแล้ว
ๆหรอ
หนูกอดเยอะจนไส้มันขึ้นหัวขึ้นแขนขึ้น ขึ้นท้องขึ้นตูด
ใช่มันขึ้นหัวขึ้นแขนขึ้นตูด อ๋อ โอเค
นี่
อ่ะ
นี่ลองจับดูสิลองบีบดูสิ
แล้วมันก็เหี่ยว ก็มันนี่คือเหี่ยวเนี่ยเนี่ยหนังมัน เมจิกหนังมันขึ้นมา จ้า อ่ะ แล้ว
มันใช้เป็นหมวกได้ด้วยนะ
หมวกไงอ่ะ อ๋อ
แบบหมี
อ๋อ หมวกเงี้ย ไม่ธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวมาอธิบายถึงตัวนี้ก่อน ว่าทำไมถึงเป็นตัวที่รักที่สุด ทั้งๆที่มันก็เหมือนกันเนี่ย เหมือนกันเด๊ะเลย ไม่ได้แตกต่างเลย ทำไมครับ บอกหน่อย
คนหนูกอดมาตั้งแต่เด็กเลยป้า
อ้าว เอาตัวนี้ก็กอดแทนได้ เหมือนกัน <laughs> แต่ทำไมถ้าพออะสมมติว่าพอไม่มีตัวเนี้ย ตัวอื่นทดแทนได้ไหม ตัวอื่นเนี่ย ตัวอื่นทดแทนได้ไหมครับ ฮะ no ไม่ได้เลยเหรอ มันตัวนี้ก็ต้องเป็นตัวที่พิเศษที่สุด ใช่ปะ แบบรักมากงี้ อ่ะ แล้วเอาเสือ เอาหมีมาสิ หมี หมี หมีจะพาไปอีเกีย ไปปะ ไปอีเกีย ไปจัดตัวใหม่อวบอ้วนมาเลย เอาปะ ไม่เอา <laughs> คือเราพยายามที่จะหาตัวใหม่มาให้เจนเทิล เจนเทิลก็ไม่ยอมนะครับ มานี่ลงมานี่ ทำไมไม่เอาอ่ะ มาบอกเหตุผลกันเร็ว มาเร็วมา
มันเป็นตัวใหม่หนูไม่ชอบ
โอ๊ย ไม่ต้องดราม่า มา มานั่งดีๆ มานั่งดีๆ โอเค มีแค่พูดเฉยๆ ไม่เอาก็ไม่เอา แต่มีแค่อยากรู้เหตุผลเฉยๆ อ่ะ มา พร้อมนอนยังครับ ทุกตัวนอนเรียงรอแล้วเนี่ย นอนเลย
เหลือทุกตัว
ทุกตัวไง